ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวสไลม์กันค่ะ เป็นตัวนี้นะ อันนี้เราซื้อเนาะมีไส้ทะลัก ค่ะงั้นเดี๋ยวเราลองแกะเสร็จแล้วเฮ้ยเขามีหลอดมาให้เราด้วยอะสงสัยเอาไว้เป่าเนาะ แต่เราจะไม่เป่า อ๋อ ดูกล่องดิ เละมากเลย เดี๋ยวเราขอไปทำความสะอาดค่ะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะ มันจะติดมือนิดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจริงๆมันไม่ติดเลยแหละ แต่ว่าเราอะไปจับกลีเซอรีนบอแรกมานะคะ มันก็เลยติด เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนที่ตั้งกล้องให้มันใกล้กว่าสไลม์กว่านี้นิดนึงเนาะ โอเคใกล้พอละ ที่มีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้มันมีที่เป่าให้ด้วยอะแต่ว่าเราไม่อยากเป่าเลย มันยังไงไม่รู้มันเปื้อนสไลม์หมดแล้วว่า ค่ะ เป็นแบบนี้นะ มีเสียงจิ้มด้วย เสียงจิ้มมันฟินมากเลย เฮ้ย หรือไม่มี เออ มีนั่นแหละ ค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูความยืดของมันกันเลยค่ะ ต้องเปลี่ยนที่ตั้งกล้องอีกแล้ว ค่ะ มันยืดไม่ได้อะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ยืดได้แหละ ค่ะ ติดกระดาษ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันแผ่ได้ยังไงนะคะ ใสมากเลยค่ะ ว้าว งั้นเดี๋ยวเราเป่ากันดีกว่าเนาะ เผื่อใครอยากให้เราเป่า แต่ใครไม่อยากเป่า ไม่อยากให้เป่าก็ไม่เป็นไร ค่ะ แล้วก็เจาะเจาะมา <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ย เป่าไม่ได้ เดี๋ยวขอใส่ไมค์ก่อน ไม่ได้เลย ไม่ได้อะค่ะ มันยังไงไม่รู้อะ อ๋อ เรามันยังไม่ได้จับ ได้แล้ว นี่ เป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ ค่ะ งั้นวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ค่ะ ก็ยังไงก็ลืมบอก ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะ กดด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆนะคะ กดเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยเนาะ ค่ะ นั้นวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย